สนับสนุนนะครับกรณีที่จะต้องใช้กำลังชุดใหญ่ นะครับ ปุ๊ปุ๊ ท่านสป พอดีจะรีบใช่ไหมครับได้ข่าวว่ามีไปที่หนึ่ง
โอ้อีกสามรายการครับ
ชนนะครับ วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ได้เปิดปฏิบัติการครับตามนโยบายของท่านผบตรนะครับท่านพลเอกกิติรัตน์พันเพชร นะครับได้สองวันนะครับก็มี เหตุการณ์ที่อยากจะให้ประชาสัมพันธ์นะครับได้รับทราบ นะครับผลการผลการปฏิบัติงานบางส่วนต้องเรียกว่าบางส่วนนะครับเพราะว่า ในมาอีกหลายกระบอก นะครับซึ่ง ก็ ผลการจาก พบเห็นเหตุการณ์ว่าน่าจะมีสิ่งของ ผิดกฎหมายซุกซ่อนนะครับสภ.เมืองและก็สภ.บางโทรัตนะครับ ในส่วนของสภ.โคกขามนะครับหรือตากผ้า นะครับก็จะมีโจรลักขโมยชุดชั้นในเสื้อผ้า นะครับนำไปจำหน่ายเป็นของมือสอง นะครับก็เดี๋ยวจะให้ทางท่านผู้กำกับโคกขามเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดนะครับในส่วนของสภ.เมือง นะครับก็จะเป็นเรื่องของความคึกคะนองขี่รถมาแล้วก็ ใช้อาวุธ มีดปืนปลอมนะครับ ขอ ผู้ปกครองด้วยว่า ถ้าดำเนินคดีกับน้องๆเยาวชนเนี่ยนะครับในเรื่องของปล่อยปละ บุตรหลาน นะครับในส่วนของสภ.บางโทรัตนะครับ การมาเป็นพันเม็ด ไอ สิบ สิบกว่ากรัมเชิญท่านผู้กำกับครับ
ครับผมพันตำรวจเอก เคสของโคกขามเนี่ยมันได้จับกุมผู้ต้องหา พร้อมด้วยของกลางสี่ครับสี่รายการครับ มีเสื้อในของผู้หญิงฮะแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน พฤติการของผู้ต้องหาเนี่ย จะยิงเสื้อวิน แล้วก็ตะเวนลัก
เพิ่มเติมนิดหนึ่ง คนร้ายนะครับผู้ต้องหาเนี่ยก็ถ้าเบอร์เจ็ดเนี่ยก็จะทำงานในเขตของโคกขาม นะครับถ้าเบอร์สิบหกก็เขตเมืองนะครับถ้าท่านมีครับก็ตรวจยึดได้ ประมาณหลายตะกร้านะครับเป็นร้อยชิ้น นะครับบางส่วนก็จำหน่ายไปบ้างแล้วนะครับก็